ของห้องมาอย่างก็มันนี่มานิ้วอีกแล้วอย่างก็
สมหวัง
ฮะ
สมหวัง
ฮะ
ห้องมันสมหวัง
อย่างก็
อันนี้หลายชื่อ
บอกห้องว่าอย่างก็
บางแห้ว
แห้ว
บางคนก็ห้องบางแห้วอันนี้ห้องเดือนห้องสมหวัง
สมหวังอ๋อ นึกว่าไง หน่วยสมหวังหน่วยสมหวัง
สมหวังนะ
ชื่อเก่าเป็นชื่อบ่แห้ว
คนคนเป็นห้องบางแห้ว
นี่แก้แล้ว
นิ้วนี่ครบเลย
ลงไปเต้นมันก็ไปใหม่กับพวก เจ้าเจ้าหาผู้เสีย
ครับผมตอนนี้เขากลับมาแอลตลาดสด อำเภอแม่ใจนะครับ มาพอว่าจะมีของอย่างน่าซื้อกันนะครับ นี่ครับมาแอลแม่ใจมาได้ซื้อดี
เข้าใจเลยดี คนน้อยนี่เอาหน่อย
ลูกพะเยามาซื้อดีแม่ใจไปเด้อ
คนใหญ่เหมาวะ
เอาขวดน้อยก็ได้ครับ
เอาคนน้อยเอาหน่อย อ่า
ยี่ห้อนี้วันนั้นไปกินมันเปลี่ยนหม้อ
ล้ำหลัง
ก็เลย
ถ้ามาใส่มันก็มากลมเนาะ